Charisma ดีมาก โอ้โห
สวัสดีครับเมื่อช่องตูเม่ Channel
สวัสดีครับเพื่อนๆช่องตูเม่ Channel ตูบะก็ทำการ reaction fancam ของวง IVE นะครับทุกคนซึ่งเป็นวงน้องใหม่มาแรงมากๆเลยนะครับทุกคนเมื่อก่อนอะเริ่มแรก reaction คลิปแรกของเราก็คือ IZ*ONE ถ้าเกิดย้อนกลับไปดูคลิปแรกของ
ไอจีวอน
reaction คือตูนจะพูดเสมอว่าตูนเป็น main วอนยอง คือแบบว่าเชียร์มันตั้งแต่ในรายการนะครับทุกคนคือแบบเชียร์หนักมากเนอะช่วงหลังอาจจะแบบไม่ค่อยได้ตาม IZ*ONE ด้วยเหตุผลต่างๆนานาอะไรนะครับทุกคนแต่ว่าความชอบของวอนยองก็คือยังอยู่ในตัวอยู่เยอะอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าน้องคือสวยสวยมากๆสวยมากๆสวยแบบสวยเกินคำว่าสวยไปแล้วสวยเกินมนุษย์อะไรแบบนี้คือทุกคนตัวกบาก็จะทำการ reaction เป็น fancam เนอะเพราะว่าหลายๆช่องน่าจะ reaction
MV ไปแล้ว
MV ไปแล้วนะครับทุกคนซึ่งจริงๆแล้วเราก็ได้ฟังเพลงนี้มาแล้วแหละเนอะเราก็ชอบอยู่พอสมควรเลยตูนยังไม่ได้ปัก main กับวงนี้นะครับทุกคนหลังจากที่ดูภาพปล่อยมาตั้งแต่ตอนแรกๆนะตูนรู้สึกว่าตูนถูกโฉลกกับวอนยองอยู่แล้วแต่ว่าก็มีคนนึงตูนรู้สึกชอบมากๆก็คือลิสนะตูนรู้สึกว่าถูกโฉลกคนชื่อลิสเพราะว่าตูนเป็นคนที่ชอบผู้หญิงผมบลอนด์หนักมากเมื่อก่อนอะตอนเด็กทั้งไทยว่าต้องชอบจะแบบอยากมีแฟนเป็นผู้หญิงผมบลอนด์อะไรนะครับทุกคนพอเห็นแล้วรู้สึกว่ามีความเป็นญี่ปุ่นดาราญี่ปุ่นอะมีหลายคนที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับทุกคนเริ่มด้วย fancam ของลิสเนาะ สวยมาก
อืม เหมือนตุ๊กตาเลย
จริงเหมือนตุ๊กตาบาย
เมื่อกี้แบบ เผลอไปมองวอนยอง อืม สีหน้าดีเนาะ
อืม เฮ้ยเหมือนท่าโยโย่
อืม
โอ้
มีความแบบระบ
ชอบท่าเนี่ย
ำอืม
น่ารักมากเลยนะแบบ
อืม
เหมือนตุ๊กตาจริง
จริง
ทำนองมีความแบบกีตาร์ปะตึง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 หรือเปล่าใช่กีตาร์เปล่า
อืมไม่รู้
การเล่นหูเล่นตาดีมาก
อืม
โอ้ชอบท่าเนี้ย เหมือนจบ อุ้ยท่ารายละเอียดเยอะมากตามจังหวะเลยอะเนาะ
อือหือ
โหแล้วขาตรงด้วยแต่ละคน อือหือท่านี้ดี มีความตกใจเล็กๆเห็นไหม หลับตานิดนึง ดี
อืม มีหลักยิ้มด้วยนี่
ใช่ เลยดูมีเสน่ห์เวลาเต้นอ่ะแต่อันเนี้ยคือแบบ
อืม
พอมองปุ๊บรู้สึกไงรู้ไหม
อะไร
แมวเห็นรู้สึกว่าเหมือนแมวรู้สึกยิ่งมีโบอีกรู้สึกว่าเออเหมือนแมวอ่ะ
รู้สึกเหมือนตุ๊กตา
แล้วปากก็จะแบบอย่างเงี้ยตลอดอ่ะเชิดเชิดงึ่งงึ่งอ่ะคือสวยเลยนะเอาดีๆต่อไปนะคะจะเป็น fancam ของรีซอนนะครับทุกคน1 2 3ไป คนนี้ใช่มักเน่ไหมน่าจะใช่แหละที่บอกว่าเกิด2007อ่ะ โห แทบ คือเด็กมากอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น fancam ของรีซอนนะครับทุกคน ผมเพิ่งเห็นสันท่าข้างหลังหักคอมาก
อืม ใช่
หน้าแบบเท่ๆอ่ะ
อืม
โว้คาริสม่าเมื่อกี้ดี
อืม
อืม ชอบอ่ะ โอ้ ถ้าแบบ feel เหมือนไล่มนต์อยู่นะ
มันเหมือนแบบ ระบำ ของชาวพื้นเมือง something
อันนั้นทำนองอะเหมือนระบำ รู้แล้วเหมือนอะไรแบบเต้นเหมือนตัวเป็นผ้า
อืม
ใช่ไหม คาริสม่าดีมาก น่ารักมาก charisma ในแววตาดีมากเก่งมากเลยอะคือแบบว่าไม่หลุดเลยเนาะ
อืม ดีแบบ
เก่งมากอะ
อืม มีความแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มแบบ
หนุ่มนิวคือ
หน้าเขาแบบเมียวเมียวอย่างเงี้ย
ต่อไปนะครับเออหนึ่งสองสามไป
ซ้
อันนี้ก็ยูจินนะทุกคน สวยมากอะ โอ้
ำอืม
เท่มากแววตา
จริง
โอ้โหโอ้โห ชอบชอบชอบ
คือเก็บทุกคนคือ
ชอบฟันยูจินมาก
จริงเก็บทุกเม็ดเลย
จริง ต้องดูมาไม่มีใครหลุด โอ้โห เมื่อกี้เห็นปะที่มองปลายตาเลิศ โอ้โห
เก่งมากเลยอะ
จริง เก็บทุกเม็ด charisma ของยูจินอะมีความเป็นผู้ใหญ่แบบเซ็กซี่เซ็กซี่อะแล้วปนเท่ๆนิดนึง
อืม โห
โห
แต่ละคนก็แบบ
เกือบจะกัดจริง
ต่างกันไปเลย
ต่างกันอะแต่ว่าแบบดีทุกคนอะ
อืม
หุยดูแบบเซ็กซี่มาก แบบเซ็กซี่มาจาก charisma เลยอะไม่ได้เซ็กซี่มาจากเสื้อผ้าอะไรเลยอะ สีผมสวยด้วยประเด็น
อืม
อื้อหือ สุดท่ากัดของยูจินคือสุด
เกินอ่ะ <laughs> เท่เกินอ่ะ
ห
แบบเต็มที่อ่ะ
ืม ดีมาก ยูจินดีแบบเกินคาด
จริง
เกินแบบเกินคาดมาก
จริง
รู้สึกว่าแบบ
เก่งมากๆเลยอะ
มีความเซ็กซี่มีความเท่มีแบบเราไม่หลุดเลยสักจังหวะแบบว่าเก็บทุกเม็ดจริงๆอ่ะ
อืม ใช่ จริง
แบบโอ้โหหลับทั้งหลับตาเปยตาปลือตาแบบต่างๆคือแบบชอบมากแล้วนี่รู้สึกว่าการที่เรามาดูแบบ fancam อย่างเงี้ยเนอะมันทำให้รู้สึกว่าแบบได้เห็นรายละเอียด detail เล็กๆของแต่ละคนอ่ะคือแบบรู้สึกว่าต่างกันมากเลยอ่ะไปต่อกันเลยนะครับทุกคน
อืม
อันนี้ก็จะเป็นกาอึนนะครับทุกคน โอ้ คนนี้ดู taste เกาหลี เนอะดูแบบสวยอะสวยแบบ
ดูแบบสง่า
เออ เฮ้ยเหมือน
ชอบ ตาเมื่อกี้เนี่ย แววตาที่อยู่เนี่ยปรือตา
หน้าคล้ายๆคนที่อยู่ในไดอาร์ด้วย เยบินอะ แบบที่ชอบเลย อยากให้น้องตัดผมสั้น น่าจะเข้ามาก อืมท่ากัดแต่ละคนนี่มันดีทุกคนเลยอะ อันนี้คือสวยที่แปลว่าสวยอะแบบสง่าเนอะ เฮ้ยอยากให้ตัดผมสั้นจริงๆอะ ถ้าผมสั้นนี่เป็นเมนนี่ได้เลยบอกเลยว่ากลายเป็นเมนแน่ ดูดิลองคิดภาพดิเป็นผมสั้นอะต้องตัดตรงสีบอลออกไปอะ พอโดนไฟแล้วออร่ามาก
อืมท่าเดินเข้า ก็ตามจังหวะ
สวยเนอะ
อืม
ชอบสันจมูกมากนี่บอกเลยว่าจมูกสวยมากอยากให้ตัดผมสั้นรู้สึกว่าผมสั้นต้องเข้ามากๆแน่ๆต่อไป อันนี้ก็จะเป็น fancam ของลิกินะทุกคน แล้วแบบเป็นญี่ปุ่นที่ดูญี่ปุ่นเลยอะ
อืม
ใช่ไหม ดูมีความ
มีความ
เก๋
เออแบบ fierce เก๋อะ
เออ นี่ผมทรงนี้อีก
ใช่ไหมการแสดงสีหน้าแบบ เก๋อะ
จริงอันนี้เก๋จริง
คนละ feeling เลยอะ
อืม ดูแบบระหงอะ
อืม
โห
อืม
ถ้าไม่ตากล้องไม่บังนะดีมากอุ้ยเมื่อกี้ยิ้มน่ารักมาก
อืม
หลับตาสองคนท่านี้ เพลงน่าเต้นตามมากท่าเต้นอะ ชุดสวยเนอะ
อืม
อุ้ย ถ้าดูในแบบ stage น่าจะถ่ายสวยมาก ตากล้องเก่งเวอร์ ชอบอ่ะ โอ้ ก็คือแบบ หน้ามาทั้งปอยตรงนี้ไม่ปิวเลยนะ <laughs> ติดหน้าเลยอ่ะ เออปิวละ ตรงนู้น วิ่งเก่งมาก ปัง ปังปัง เฟียด้า
อืม
น่ารักมากเลยอะชอบหน้าเล็กมาก หน้าเนี้ย ทุกคนครับเมื่อกี้เกิดเหตุสุดวิสัยเนอะแบตกล้องหมดนะครับเราจะมา reaction ลุยต่อเลยเนาะทุกคนเนาะ1 2 3ไป
อืม ความ fierce นะเนาะ
ชอบหน้าเอาดี
อืมน่าเก๋อะ
ก็คือหลังจากดูเลยรู้เลยว่าแบบเอ้ยแปลกใหม่อ่ะหน้าตาแปลกใหม่อ่ะหน้าตาแบบหาแบบไม่ได้ในเคป๊อปปกติอ่ะเพราะดูเป็นเอกลักษณ์มากคือแบบรู้สึกเห็นแล้วประทับใจมาก
อืม อืม
อันนี้ก็เป็น fancam วอนยองนะทุกคนซึ่งก็ถือได้ว่าชอบมากๆในวอนยองอยู่แล้ว ต้องดูการแสดงสีหน้าวอนยองโอ้โห ผมเห็นปะ
อืม
แบบว่า หุยไม่หลุดเลย
อันนี้เป็น feel แบบ น่ารักน่ารักสวยๆอะ
ใช่ใช่ คือแบบจุกยอง คือแบบเปลี่ยนสีหน้าทุก ทุก ทุกท่อนอะ โอ้โห
อืม
ดูแล้วรู้สึกสดใสเลยอะเนอะ
อืม
โคตรสวยอะเอาดี อือหือ เป็นคนที่เหมือนรู้มุมตัวเองตลอดเวลาเนอะ แต่สวยทุกมุมอยู่แล้วอะแต่แบบ โอ้โห อือหือ รู้แล้วลุกเป็นไรลุกซนๆอะ
อืม
เป็นแบบการเล่นของในตาแบบซนๆอะ
สาวซน
เออ
เขียนเมื่อกี้เนี้ยจริตลายตา
ซีรีส์สักเรื่อง ให้ feel จูกยองมากเลยอะ ในความรู้สึกเนี่ย ชอบ body มากอะดูดิไหล่ก็แบบชะสูงอะไหล่แบบชันอะแบบสวยอะ อือหือ คนนี้ต้องให้ในร่างจริตความแบบซนๆใสๆเท่บ้างเล็กน้อยแต่แบบจริตเปรยตาจริตปลือลงจริตมองขึ้นจริตหลับอะไรแบบเนี้ยเลิศมากเลยทุกคนวอนยองอ่ะคือตั้งแต่ใน
อืม อืม อืม
Produce เนอะคือแบบวอนยองเป็นคนที่เล่นสีหน้าแบบดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็จบแล้วครับการ reaction เพลงวง IVE นะครับทุกคนก็คือแบบว่าดีเนอะมีท่าเต้นเอกลักษณ์เยอะมากอย่างเช่นท่าเนี้ย
ใช่
แล้วก็มันเป็นอย่างเงี้ย
มันคือระบำอ่ะชาวเมืองที่แท้จริงอ่ะ
มันเหมือนเป็นระบำจริงๆแหละมัน
มันคือระบำจริงๆอ่ะแบบทำนอง
เหมือนระบำอะ ในความรู้สึกอะคือไม่เหมือนเป็นวงที่เดบิวต์ใหม่เลยเนาะ
อืม
แบบทุกคนดูแบบดูพร้อมอะดูพร้อมมากๆแล้วถึงเดย์ออกมารู้สึกแบบโอ้ความพร้อมมันคือแบบเนี้ยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับตุงบาขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กระดิ่งนะครับบ๊ายบาย